สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ มาคุยกันหลังเกม7สีนิดนึงนะครับวันนี้ สรุปผลมวยช่อง7สีวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ คู่แรกนั้นไม้เรียวท่าแซยาสัตว์ขึ้นมาแพ้คะแนนให้กับทางด้านเพชรเมืองเหนือส.ยิ่งเจริญขาดลอยเลยนะครับคะแนน 54-16 คู่ที่2ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองก็ ชนะคะแนนโชคพิชิตโชติบางแสนคู่นี้ก็แพ้กระดูกของทางด้านใจสิงห์นะครับ คู่ที่3วันจะน้อยสตเหี่ยวบางแสนชนะน็อกยก4เจเจอพิมลศรีแบบพลิกไปพลิกมานะครับและคู่เอกรายการวันนี้เพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพง ก็พลิกชนะน็อกยกที่3ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ มาดูบรรยากาศหลังเกมนิดนึงนะครับ คู่แรกนั้นไม้เรียวท่าแซยาสัตว์ สูงใหญ่กว่าแต่ว่ากระดูกเป็นรองนะครับ เรทเปิดก่อนวันชก3วันเนี่ยผมดู ทางด้านไม้เรียวเป็นต่ออยู่ที่ 3-1 ไหลมา 5-2 และหลังการชั่งน้ำหนัก เรทไหลรองน้ำเงินนะครับเพชรเมืองเหนือ ชั่งน้ำหนักเสร็จเมื่อเช้าเนี่ยเหลือแค่ 7-4 นะครับจาก 3-1 ไม้เรียวเป็นต่อ 7-4 และก่อนการชกราคาเหลือแค่ไม้เรียว 5-4 เรทไหลรองน้ำเงิน ชกไปชกมายกแรกราคาข้ามไปน้ำเงินเฉยเลย และแล้วไม้เรียวก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เข่าก็ไม่ยกขาก็ไม่ยกหมัดก็ไม่ออกเดินรับอาวุธไปเรื่อยๆนะครับ แพ้คะแนนขาดลอย ไม่แน่ว่าน่าจะหลุดโคจรของมวยรอบปูนเสือหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อยต่ำกว่ามาตรฐานมากนะครับสำหรับไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์ เขาคงไม่เอาไว้นะครับบอกตรงๆเขาคงไม่เอาไว้เพราะว่าต่อยไปก็ เสื่อมเสียชื่อเสียงของมวยรอบปูนเสือนะครับ ที่จริงน่าจะต่อยได้ดีกว่านี้แต่ว่าไม่เอาเลยนะครับยกแข้งยกขาก็ไม่ยก ถ้าชกแล้วแพ้ ต่อยเต็มที่คงมีคำชมนะครับแต่ว่านี่ไม่เอาเลยแพ้คะแนนขาดลอยครับสำหรับไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์ คู่ที่2ครับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับเรทเปิดมาเป็นต่อ ในราคา 5374 ชั่งน้ำหนักเสร็จก็ไหลต่อไปทางด้านใจสิงห์ 7421 เลยนะครับ ขึ้นมาทางด้านใจสิงห์ซึ่งกระดูกดีกว่า ก็ ฉายอาวุธนะครับเตะขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงก็เยอะนะครับโชคพิชิตถึงกระดูกจะเป็นรองเยอะแต่ว่าสู้ดี แพ้คะแนนขาดลอยท้ายๆแต่ว่าก็ยังได้รับเสียงปรบมือนะครับเพราะว่าสู้แต่ยังสู้ไม่ได้ เขาก็ยอมรับนะครับคู่นี้ คู่ที่3ของรายการครับวันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อย วันชัยน้อยสตยบางแสนครับเจอกับเชเชอพิมลศรี คู่นี้เรทไหลรองน้ำเงินนะครับเปิดมาใหม่ๆเนี่ย วันชัยน้อยเป็นต่ออยู่ที่ 5-4 เรทไหลรองเหลือแค่ เสมอแดง เสมอท่านั้นวันชัยน้อยแล้วก็ใครต่อรอง เหมือนคู่นี้พลิกไปพลิกมาเหมือนต่อยกันเลยยกเลยนะครับ ยก1สูสียก2เนี่ยน้ำเงินได้ มายก3เนี่ยแดงได้แล้วก็ยก4ออกมา ยก3หนึ่งมันได้เยอะ โดนเตะขานะครับเดินเตะขาโดนเข่านี่มีอาการ แต่ว่าออกมายก4นี่วันชัยน้อยออกอาวุธที่สวยงาม นะจังหวะฟันศอกล่วงเลยนะครับ3ยกทางด้านเจเจเนี่ยพลิกมาเป็นต่อ 3-1 4-1 สุดท้ายก็พ่ายน็อกยกที่4นะครับสำหรับเจเจอพิมลศรี เป็นนั้นว่าวันชัยน้อยพลิกชนะน็อกเป็นยกที่4และคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเพชรมรกตศิษย์นายกทิพย์ตะพงศ์เจอกับทางด้านดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์เป็นการแก้มืออีกครั้ง คู่นี้เคยชกกันมาเนี่ยเพชรมรกตต้นๆนี่ฉาย แล้วก็ชนะคะแนน เบียดนะครับ วันนี้ขึ้นมาเรทเปิดใหม่ใครต่อรอง แล้วก็ก่อนชกราคาข้ามไปที่ไหลไปที่เสมอแดง ให้เสมอแดงเสร็จพอจะต่อยจริงๆนะครับ ราคา ข้ามมาเสมอน้ำเงิน แล้วคืนนี้ก็พลิกไปพลิกมาเหมือนเดิมนะครับ หมดยก2เนี่ยราคาดีเซลน้อยมุมน้ำเงินเนี่ย เป็นต่อ 5-2 3-1 พอออกมายกที่3เนี่ย แลกเข่าแลกหมัดแลกแข้งกันไปแล้วก็ เพชรมรกตใช้จังหวะฟันศอกเข้าเต็มกรามนะครับ ทำเอาเจ้าดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์พ่ายน็อกเป็นยกที่3นะครับ ที่อยู่ในพักยกที่ผมแนะนำไปนะครับ เข้าตัวถูกออกตัวบางทุนก็อิ่มก็สบาย เว้นแต่คู่แรกที่ผมแจ้งนะครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มมวยนะครับกลุ่มภาคมวยของผมก็จะรู้ว่า คู่แรกนั้นแดงราคาไม่ดีให้ดูก่อนก็จะตัวรอดนะครับบางท่านอาจจะได้เงินด้วยซ้ำไปนะครับ คนเล่นเขาก็รอแล้วรออีกว่าน่าจะ ออกอาวุธยก4น่าจะออกอาวุธยก3รอแล้วรอเล่าสุดท้ายก็ไม่ออกนะครับจนครบ5ยกเฉยๆนะครับ ที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ SPK24 ไหลพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำ ก็เข้าไปสัมผัสเข้าไปศึกษาหาความรู้กันได้เลยนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ และมีมวยรักมวยชอบจาก ศึกท่อน้ำไทยนิดหนึ่งนะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่ยอดกัน ช้างนครศรีนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บน่าติดตาม คู่ที่2ชอบไปที่พยัคฆ์นะครับเหลี่ยมดีฉายเป็นชุดตัวนี้เวลาได้เปรียบยก4ยก5ชอบฉายและลุ้นน้ำน็อกได้ด้วยนะครับเวลาฉาย ชอบไปที่ยอดกันชอบไปที่พยัคฆ์ คู่ที่3ชอบไปที่เพชรแสนสุขนะครับเพชรแสนสุขวันนี้น่าลงทุนรองครับ และคู่เอกของรายการวันนี้แก้วฟ้าน้อยวันนี้ดีกว่าครบวงจร ลุ้นได้ถึงนับน็อกเป็นทีเด็ดในรายการนะครับหน้าตู้เล่นได้เล่นเอานะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ